เอากราบสวัสดีงามๆ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสู่คู่สู่คนครับ อยู่กับผมบ่าวรถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้มาเบิง ฝูงคูโบต้า L5018 SP แล้วก็ L50 แล้วก็ LC708 รุ่นเก่าเสากลม สามคันอยู่ต้นหน้า แล้วฝั่งทางซ้ายมือเป็น MU 57 แน่นอนอีหลี ให้ว่ายู่กองขี้ดินวันเถาะ โอ้โหย พวดไป เอาเดี๋ยวพาเบิ่งไปทีละคันครับ มีแต่คันคักๆ ยังวะ แต่ว่าย้อนแสงจักหน่อยกะเรดาร์ในการถ่ายทำกะอาจสิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามุมกล้องมันบ่ได้ปานใดมื้อนี้ ขอโทษขออภัยนะครับ มาสวยจักหน่อย หอยพันหา CMT คันนั้น 5018 บ่มี S แล้วก็บ่มี P อ่ะ เดี๋ยวย้ำย้ายใส่สวย มาอีกหม่องใหม่ซะก่อนบาดนี้ ทางนี้เป็นรถดำรอ เอา 4708 หอยพัน 225 อีโป แฮงคือกันนี่ก็ได้ รุ่นในตำนาน แต่ว่าเสียงท่อก็สิเงียบจักหน่อยเด้ มันเป็นรถหลอยเมียไปกินเหล้านะ รถแนวนี้ เสียงต้องเงียบไปก่อน เสียงดังบ่ได้เมียสิจัก คูโบต้า LC 708 ขุมพลัง ห่วย 2,190 เท่าใดดอก ซีซีหลง 97 บ่ แรงบิดนี่ 149.8 นิวตันเมตร ที่รอบ 2,700 รอบ เกิบหน้านี่ 18-18 เกิบดาก 13.6 ขอบ 26 นิ้ว ต่อไปสองคันอยู่ข้างในเป็น L5018 แล้วก็ 18 SP 2434 ซีซี แรงบิด 155 นิวตันเมตร ที่รอบ 2,700 รอบ ถือว่ามีแต่คันคักๆวันเถาะ <coughs> ส่วนอายุอานาม 47 กับ 50 สองคันนี่ อายุคนขับร่วมกัน กับบ่ซ้ำ พ่อใหญ่ ป๋าสร้างข่อยผู้เดียว ให้ว่าผู้เฒ่าสิ่งวันเถาะ ไปว่าเราเฒ่าบ่ได้เด้เราเครียดให้เด้ นี่คือขุมพลัง ของคูโบต้ารุ่น L ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะ นั่นก็คือ L50 เอารถนี่ก็หลายประโทษพี่น้องเอ้ย บ่จักคันเบิงผู้ละผู้เบิงผู้ไทยก็บ่จักคันไทย ให้แม่นมันเอากันเป็นอย่างเงี้ยแม่นออกลูกอยู่รถ เปลี่ยนมือปืนบ่ เฮ้ยเห็นแนวไหน ว่าตื่นเบิดโอ้ย เอาดิ ตีฟ้าถ่ายใส่หัวกัน เอารถจอดล่ะเศร้ามีแห้ง เอ้ย แถวยาดีมาเป็กพ่อสร้าง ห่วยไม่ยังจังโบกไปคนละทาง <laughs> โอ้ยรุ่นขวาเด้อนี่ โอ้ระดับตำนาน ดิน10 ล้อรถน้อย เททั้งขวางมันดันง่ายครับ ดินก็จะเป็นยาวๆมันเฮาก็ ตำทั้งขวางเลย ถ้าถอยดาก มัน ตำทั้งยาวมันตำบ่อยากไปนะมันรถน้อย สันนี่มันเป็นสูตรของเขาอีกเลย แต่ว่ามันก็ตามหน้างานแล้วว่า เจ้าของหมวดขับรถเพิ่นว่าจังซี่ เลยเว้าของเขาได้ยันบ่นว่าอวดหูอิหยังนี่เขาพาว่าน่ะ ยกเลยป๋ายกเลยว่าซั่น โอ้ มาแล้วก็เหยียบครับด้วย เอา เรียบร้อย โอ้ เฮ้ยมีแต่คันคัก รถไถเบิดอำเภอตะการมากองกันที่เอเล่อยู่เขื่อนนี่ล่ะ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวเราจนเงาะแล้วดิเราขับรถดำแบบเก่ง ว้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ